มันลูนหมด
โอ้ นี่ มันเป็นจังครับมันน่ะ
ตายหมดเลยตะกี้
โอ้ ก็ได้แมงครับ
เด้อ
บ่แม่นไข่มัน ซื้อไข่แมง อยู่กันละกอที่มันเลียหน่วยจ้ะวะ
พุ้นน่ะ อยู่นำปากก่อน
โอ้ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมลูกสาวหล่า ลูกสาวหล่าพามาเบิ่ง
ดี
พามาเบิ่งทุเรียนครับ ดูทุเรียนครับพี่น้อง สวนทุเรียนบ้านนาชุมครับ วันนี้ครับผม นี่ครับ ดูเป็นกำลังใจคนที่กำลังเฮ็ดทุเรียนอยู่ครับ นี่เป็นลูกแล้วครับ จักปีครับอันนี้
3 ปี ปีที่ 4 แล้วหมาก
3 ปี ปีที่ 4 แล้วเป็นหมากครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ
ต้นนี้
นี่ โอ้ เห็นบ่ครับ
ต้นนี้มัน 5 ปีแล้ว มัน
5 ปี โอ้
ดอกก็หลาย มันบ่จับ
นะ โอ้ ครับ ครับ
อยู่เนาะ
นี่ครับ นี่ครับเจ้าของสวนเราครับ
กินหน่วยนึงแหละ
มันเป็นลักษณะเกษตรผสมผสานครับ อยู่มีหมดคู่แนวครับพี่น้อง มีทุเรียน มีมะเขียบ มะฮุ่ง มะขามหวานครับ มีเบิดครับ มะฮุ่งก็มีครับ อันนี้ปูไว้ยังครับอันนี้
ปูบ่เพิ่นหญ้าขึ้นแล้วก็นั่นเราก็ย้ายออก
โอ้ ย้ายไปแบบนี้เนาะ โอ้ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ เอาผ้าใบคลุม หญ้าไม่เกิด เห็นบ่ครับ ย้าย บ่มีผลต่อต้นทุเรียนเนาะครับเนาะ โอ้ ได้การ
เขาบอกไว้
พริกก็มีอันนี้
พริกก็มีมันตาย
โอ้ พุ่นในต้นหนึ่งพุ่นน่ะ เพิ่นเป็นหยังครับต้นน่ะ คือสั้นๆ เนาะ
เป็นหน้าตายหั่นแหละ
โอ้ มันหัก คล้ายๆ กับมันหักเลยเนาะ
แต่ก่อนต้นนี้ก็เป็นคือกันนี่
ต้นนะครับ
เป็นคือต้นหั่น
โอ้ ใส่ปุ๋ยเด้ครับ ใส่ได้เลยครับบัดนี้
จักแล้วแต่อยากใส่หั่นแหละ
แล้วแต่อยากใส่ โอ้
นับไปบางเทื่อก็
เออ
20 มื้อก็ใส่
20 มื้อใส่ทีหนึ่ง
บางทีก็บ่มีปุ๋ยก็เดือนเป็นเดือนพุ้นเลย
โอ้
ถ้าหน้าฝน
สูตรใดครับปุ๋ยบัดนี้
จากสิเสื้อเหมือนเลยข่อย ขี้งัว ขี้ควาย ขี้แต่ละก็ใส่เอา
โอ้ ขี้งัวขี้ควายก็ใส่ โอ้ ปุ๋ย
อันนั้นแหละมันค่อยเคยใส่อัน แต่ก่อนค่อยใส่แต่ยูเรีย
ครับ โอ้
มันนี่รู้เปลี่ยนสูตร
อ๋อ พ่นยาก็ตามปกติเนาะครับเนาะ มันได้ตายอยู่บ่ จะปลูกหลายๆ นี่ครับ
ตายก็บ่หลาย
โอ้ ครับ
ถ้าบ่ น้ำบ่พอมันก็ตายเลย
เนาะ
อันนี้มันน้ำมันมีระบบน้ำดี
โอ้
มันน่า
แสดงว่าสำคัญอยู่ที่น้ำเนาะ บักทุเรียนเนาะครับ แม่นเนาะ
สำคัญน้ำนี่ น้ำกับอันยาฆ่าแมลงหั้นนะ
โอ้ ครับ
มันจะกินเหง้ามันแล้ว
อ๋อ โอ้ เหง้าก็กินเนาะ โอ้ เห็นบ่ครับพี่น้อง สวนทุเรียน ต้นไหนครับ
ต้นหั้นนั้นแต่ว่ากินแล้วนี่
โอ้ ต้นนี้ โอ้ แต่ว่าหน่วยนี้
หน่วยซ้ำกันหั่นล่ะ
ซ้ำกันบ่ ใกล้ๆ แล้วหน่วยห่างกันเลยเนาะครับ
พี่
มาเบิ่งแม่อยู่นะพี่ทุเรียนน่ะ พี่มาเบิ่ง มาเบิ่ง ย่างมาพี่ เป็นหน่วย มีหน่วยก็มีเนี่ยน้อย มา นี่ โอ้ นี่เนาะ แบบธรรมชาติเลยอันนี้ เราบ่ได้ตัด บ่ได้แต่ง บ่ได้ง่าเลยเนาะ เนาะ
ตัดอยู่แล้วฮะ ค่อยๆ ตัดเล่นไปหั่นแหละ
โอ้ ค่อยๆ เฮ็ดไป
เนี่ยมันน่ะตายแล้วมันคืน ปีนี้งามๆ
เนาะ เก่ง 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 แสดงว่าบ่ธรรมดา ฝีมือในการเฮ็ดนี่
มันจะก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่
บักนี่เนาะ งามเด้หั่น อู้ พี่น้อง หลายครับ หลาย หลาย หลาย
เจ็ด แปดต้น
อ๋อ ครับ แต่เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับ 4 ปีเป็นลูกครับ ทุเรียนแถวนี้นี่ครับ
4 ปีว่ะ คำน้ำ
ต้องสำคัญคือน้ำ อ๋อ คือบ่ได้ไปเรียนก็เลย เอาตัดสินใจเฮ็ดเองเบิดผู้เดียว
ปลูกเอาเลย บ่ได้ ครับ ไปเบิ่งก็เลย
อ๋อ เรียนรู้ เรียนรู้ไปนำสวนอย่างเดียวนะครับเนาะ อ๋อ ครับ นี่ต้นนี้งาม ทรงงามครับก่อนนี่
แต่ว่าบ่เนาะ จับ ดอก ดอก
อ๋อ
ปีหน้า อ๋อ น่าจะ ครับ เบิ่งก่อน
นะ
แต่ว่ามันก็โตเร็วดิ
อ๋อ เนาะ ไว โอ้ แต่ว่าไวเด้ 4 ปี ดินเฮาสมบูรณ์ซะบ่
บ่ ดินทราย เป็นเหรอ
เป็นงามปานนี้ ตามที่เห็นนี่นะครับ
บ้านเลยนี่เขาเจ้าปลูกแบบ
นาเดื่อก็มีอยู่หลายอยู่ครับ นาเดื่อ นาชุม มีทุกบ้านครับ เดี๋ยวนี้บ้านคำสว่างก็หลายครับ คำสะอาด คำสว่าง มีหมดครับตอนนี้ นี่ครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งสวนครับพี่น้อง เบิ่งเป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ